ต่างแก้วจันทคาดคุ้นเลิกนอกก็มีต่างนอดังดำแดงสิวไม่ก็มีต่างไม่หลายสำเลียนโกคนก็มีต่างคนมากมูลหลายหล่นดีสัวสับสนแสวกองกันอนันแน่คันบอกกิจทีถวดสิหลงโอเมื่อรุ่นทันเอ๋ยพัน <coughs> โบราณเพิ่นเว้าไว้เป็นตะฟังตะฟังจังว่าหลวงตาอ่านบางแล้วประทับจิตประทับใจมันบ่ตั้งเทียงมันหรือดังนิรพานตัวนี้ก็คักอีหลีโลกมนุษย์เป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนทุกขังทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้อย่างชีวิตของเฮานี่คือกันเบิดเกิดขึ้นมาในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางสุดท้ายสลายเองทั้งสิ้นและสุดท้ายไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งบังคับบัญชาให้โลกมนุษย์เป็นไปตามความปรารถนาของตนเองได้น่าเงืดบ่จังสินะ <coughs> โลกมนุษย์เฮานะจะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์จึงแสดงธรรมไว้เพื่อผู้มีบุญจะได้เข้าใจในธรรมะเมื่อเข้าใจในธรรมะความทุกข์ที่เคยท่วมทับจิตก็คลายออกคลายออกคลายออกจนไม่เป็นทุกข์อะไรเลยธรรมะพุทธเจ้าแสดงไว้มันเหนือโลกธรรมะประจำโลกพระองค์ก็แสดงไว้จนเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์คือพระนิพพานอันนี้คือธรรมะที่สมเด็จพ่อแสดงไว้จังว่าโลกนี้มันบ่ตั้งเที่ยงมั่นคือดังนิรพานอันแต่ในสงสารสงสารก็คือการท่องเที่ยวไปไปมามาเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเป็นตารู้ตนมนุษย์เฮาขนาดว่ามนุษย์เฮานี่เป็นแดนสุคติสุคติแปลว่า ไปแล้วดีคติแปลว่าที่ไปดีสุแปลว่าดีแปลว่างดงามแปลว่าสะดวกสบาย แต่ว่าโลกมนุษย์เฮานี่มันเป็นโลกแห่งการศึกษาเป็นว่าอันแต่ในสงสารสงสารแปลว่าการท่องเที่ยวไปไปมามา เห็นบ่ <coughs> มามนุษย์ด้วยอำนาจแห่งบุญก็ไปสวรรค์จากสวรรค์ก็มามนุษย์เวียนวนไปวนมาด้วยอำนาจแห่งบุญ ถ้าผู้ใดหลงผิดบ้าง ทำบาปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในลูกเขาผัวเขาเมียเขาโกหกคนนั้นด่าคนนั้นส่อเสียดยุยงส่งเสริมกินเหล้าเมายาสูบฝิ่นกัญชายาบ้ายาอี บุหรี่เป็นต้นจากมนุษย์ไปไหนบัดนี้ไปสวรรค์บ่ได้ก็ต้องไปนรกออกจากนรกก็ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกายตามเหตุแห่งกรรมแต่ละคนสร้างเอาไว้กว่าสิพ้นโทษในอบายภูมิคือกันกับคนทำผิดกฎหมายบ้านเมืองไปเฮ็ดแล้วก็จับได้ไล่ท่านแล้วก็ขึ้นโล่งขึ้นศาลตัดสินจำคุกกว่าสิพ้นจากคุกตารางได้ บางคนก็ตลอดชีวิตบางคนนี่80 ปี อายุ40 50แล้ว80 ปีบางทีก็100 ปี จำคุกรถตายฆ่าคุกยังว่า <coughs> จังสี่ก็มีอันนี้ก็คือการกว่าสิพ้นจากนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ต้องได้รับความทนทุกข์ทรมานนานาประการกฎแห่งกรรมมันจัดสรรให้เองเบิดบ่มีผู้ใดสิเหนือกรรมได้คันว่าเพิ่นกรรมนี่ เป็นของดีและเป็นของไม่ดีกรรมดีเรียกว่ากุศลกรรมแต่ว่าการกระทำด้วยความฉลาดอกุศลกรรมแปลว่าการกระทำด้วยความโง่คันแปลออกมาเพราะฉะนั้นคันทำด้วยความโง่เนี่ยก็ลงนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานจะว่าสงสารส่งวนเวียนผัดเปลี่ยนมันทำเวียนลองของคือหล่อรถยนต์เนี่ยเพิ่นจังว่าเว้าไว้บ่ให้หนีไปพ้นเกิดแก่เจ็บตายมีแต่วนเวียนติดต่อกันบ่มีแล้วก็อยู่จังสิแหละเพราะฉะนั้นสมเด็จพ่อของพวกเฮาพระองค์จึงบ่ให้ประมาทมันสร้างสมอบรมคุณงามความดีไว้ให้มากๆจะได้เป็นที่พึ่งที่พึ่งคือบุญสร้างไว้ให้สมบูรณ์สมบูรณ์อยู่ในโลกนี่ก็อยู่เดี๋ยวความ เย็น สบายจากมนุษย์ไปก็ไปดีไปดีคันมาก็มาดี มาดีรถดีไปดีไปความดีคือบุญกุศลจัดสรรให้ใจจังผ่องใสเมื่อใจผ่องใสดีแล้วมันก็รู้จักบาปรู้จักบุญรู้จักคุณรู้จักโทษรถดี ดีเว้าสรุปสั้นๆอยู่น้ำพ่อน้ำแม่พ่อแม่ก็ปลื้มใจอยู่น้ำสามีสามีก็ปลื้มใจอยู่น้ำพัญญาพัญญาก็ปลื้มใจอยู่น้ำลูกน้ำเต้าลูกเต้าก็ปลื้มใจอยู่น้ำพี่น้ำน้องพี่น้องก็ปลื้มอกปลื้มใจอยู่ไส ก็เหตุดีเว้าดีทำดีเรื่อยไปบุญจัดสรรเราเป็นแนวนั้นจังสินะเพราะฉะนั้นเนาะหลวงตายังขอ อนุโม